วันนี้เราอยู่ที่บางพระโขนงนะฮะก็เรามา
อันนี้คลองอะไรอะตา คลองบ้านใหม่ไปถึงไหนอะคะ
คลองบ้านใหม่ คลองบ้านใหม่
ว้าว
โอ้
สุดท้ายยังวันเนี้ย
ไปแล้ว
โคตรฟินอ่ะ
อืม
แล้วแบบว่าบรรยากาศเหมือนในหนังไอ้แม่นาคพระโขนงอ่ะ
บ้านนอก
เออ
เนาะ
มันมีบ้านแม่นาคไหมคุณตา
โอ้ยบรรยากาศดีจังเลย
อุ้ยฟินอ่ะ
อืม
พี่นิดเคยมาพายแบบนี้ไหม
ไม่เคยได้แต่ผ่านผ่านเดินผ่านลุงนี่แหละ
น้ำเห็นไหมล่ะ
คือ
มากับผมมันต้องมีอะไรพิเศษ
ไม่มีโอกาสเลยนั่นเท่าไหร่เออ
คนละ20 บาท
ถ่ายข้างหลังด้วยถ่ายข้างหลังด้วยด้า
อืมให้ผมกลับตัวเนี่ยนะ
ถ่ายคุณตาเนี่ย
จับกล้องเอาก็ได้
คุณตา
ว้าว
คุณตาชื่ออะไรคะ คุณตาชื่ออะไรคะ ฮะ
ตามหน่วยตาม
อำนวยอ๋อตานวย
อ๋อ ตามหน่อยได้อย่านั่งเอียงได้ไหม
อ้าวนั่นไงก็ให้ผมถ่ายข้างหลัง
เรือมันเอียง กลับกล้องแทนได้ไหม
โอ้บรรยากาศดีจังเว้ย
โอเค อ่าในมือ40,000
อะไรนะ
<laughs> ในมือ40,000กัปตันแบงค์
กัปตัน
เรือขับรถไฟพายเรือชั่วคราว
มาพายเรือดีกว่ามาเป็นกัปตันเรือดีกว่า
ขับเรือ <laughs> พอขอเรือ
มาเป็น พอขอเรือ
พอขอเรือเอาละมึงโดนแซวแล้ว
เออ
อืม
มาเลยด้า ถ่ายแบบ
นะ
กลับกล้องแล้ว
หัว
ไม่เป็นไรเอาเลย
โอเคถ่ายอยู่ เอารูปเหรอ่ะ
เอารูปนิ่งภาพนิ่ง
เอาภาพนิ่ง
เปิดแคมเปญสุดพิเศษกับทริป Train to เขาใหญ่ในวันที่ 7 และ 8 มิถุนายนนี้กับโปรแกรมเที่ยวระดับ VIP กับการเดินทางด้วยขบวนรถไฟดีเซลรางปรับอากาศด่วนพิเศษสู่เมืองโคราชกราบสักการะท้าวสุรนารี ลอดซุ้มประตูชุมพล อิ่มหนำสำราญไปกับภัตตาคารบุฟเฟ่ต์ณโรงแรมชั้นนำระดับ 5 ดาว เยี่ยมชมอาณาจักรหุ่นเหล็กโคราช ศิลปะเศษเหล็ก เจ้าของผลงานหุ่นทุเรียนอุตรดิตถ์ เยี่ยมชมสถาปัตยกรรมชาวคริสต์ณวิหารเซนต์นิโคลัสเขาใหญ่ จากนั้นร่วมสำรวจชีวิตสัตว์ป่ากับกิจกรรมส่องสัตว์หากินกลางคืน ณอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ พร้อมกับการพักผ่อนท่ามกลางพื้นที่โอโซนอันดับ 7 ของโลก วันที่ 2 สนุกสดชื่นเย็นสบาย กับอุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อย จากนั้นเยี่ยมชมประวัติศาสตร์เส้นทางรถไฟสายแรก อนุสรณ์สถานมหลักหิน รัชกาลที่ 5 แล้วเดินทางต่อไปยังวัดหลวงพ่อโต สรพงษ์ชาตรี พระเอกตลอดกาลของวงการภาพยนตร์ไทย ผู้สร้างรูปปั้นหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ที่สุดในโลก ปิดท้ายด้วยการเดินทางด้วยรถไฟด่วนพิเศษ บนเส้นทางรถไฟสายประวัติศาสตร์ สู่กรุงเทพมหานคร สำรองจองสิทธิ์ได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเพียงท่านละ 3,990 บาท จำกัดจำนวนเพียง 40 ท่านเท่านั้น แล้วพบกันนะครับ